ภาพตำแหน่งของกล้ามเนื้อขนลุกมันจะตั้งแล้วย้อนแรงโน้มถ่วงของโลกจากข้างล่างขึ้นข้างบน กล้ามเนื้อขนลุกนะครับเมื่อไม่ใช้งานครับจะทำให้กล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยนะฮะตกลงไป เมื่อตกลงไปก็จะทำให้รูขุมขนเปิดกว้าง วิธีการรักษาทำยังไงแล้วสาเหตุมันคืออะไรตั้งใจดูให้ดีครับ ให้รู้สึกว่ากำลังดึงหน้าตัวเองให้มันตึงอยู่ ฟูจิครับปัญหาหน้าตกหน้าย่นรูขุมขนกว้าง นักวิทยาศาสตร์เปิดเผยวิธีการรักษาใหม่ เพื่อนๆรู้จักกล้ามเนื้อขนลุกไอ้ขนลุกเนี่ยมันทำให้หน้ากระชับรูขุมขนแคบลงได้ด้วย เป็นยังไงไปดูกันดูกัน ก่อนอื่นนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าคุณเอซึเระโทโมโนบุนะครับเป็นทั้งศาสตราจารย์และเป็นทั้งนักวิจัยของมหาวิทยาลัยโกเบท่านเปิดเผยเรื่องกล้ามเนื้อขนลุกครับ นี่คือวัย ยี่สิบ นี่คือวัย ห้าสิบ วัย ยี่สิบ กับวัย ห้าสิบ ต่างกันตรงไหนก็คือนะฮะกล้ามเนื้อหน้าเนี่ยจะต่างกัน แล้วก็รูขุมขนก็จะกว้างต่างกันด้วยครับคำถามก็มีอยู่ว่านะครับทำไมคนวัย หกสิบ กับวัย ยี่สิบ หน้าต่างกันครับในนี้ก็บอกว่านะครับหนึ่งก็คือความชื้นที่แตกต่าง สอง ก็คือการนอนดึกหรือเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนต่างๆครับที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้แต่ศาสตราจารย์ก็ได้เปิดเผยว่ามีกล้ามเนื้อทำให้ขนลุกไอ้กล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยทำให้เราหน้าหย่อนหน้าตกรูขุมขนกว้างเพราะฉะนั้นถ้าเรากระตุ้นกล้ามเนื้อขนลุกได้จะทำให้เราหน้ากลับมาดีขึ้นเหมือนกับวัย ยี่สิบกลับไปเป็นวัยอ่อนเยาว์ได้ครับ แล้วผลวิจัยนี้ถูกเปิดเผยในปี สองพันยี่สิบ ไม่นานมานี้เองครับ แต่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ประเทศไทย ผมก็เลยเอามาเปิดเผยให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันครับ และนี่ก็คือภาพกล้ามเนื้อขนลุกเห็นสีชมพูครับ นี่คือภาพจริงๆ ภาพถ่ายจริงๆนะฮะกล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยมาจากไหนนะครับเพื่อนๆ กล้ามเนื้อขนลุกมาจากสมัยก่อนนะฮะ เพื่อนๆเวลาเราไปดูหนังผีหรือเราไปดูเรื่องตื่นเต้นอะไรเนี่ย เคยมีคนบอกเฮ้ยขนลุกเลย ไอ้ขนลุกเนี่ยแหละมันคือตัวกระตุ้นให้ผิวเราเนี่ยกระชับมากขึ้น และถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ใช้กล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงทำให้รูขุมขนใหญ่ขึ้นครับ ซึ่งไอ้กล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยธรรมดาแล้วนะถ้าอยู่ในหน้าหนาวก็เหมือนกันนะเวลาไปที่ประเทศญี่ปุ่นหรือไปที่ประเทศหนาวๆนะฮะเคยเห็นไหมครับว่าขนมันจะตั้งแล้วก็จะลุกขึ้นมาแบบนี้นะฮะที่ผิวมันจะเป็นแบบเม็ดๆๆๆเนี่ยมันคือตัวกระตุ้นให้ขนตั้งขนลุก เมื่อกระบวนการหนาวนะครับก็ทำให้กล้ามเนื้อกระชับ เมื่อกล้ามเนื้อกระชับก็จะทำให้ขนตั้ง กระบวนการขนตั้งก็จะห่อหุ้มความร้อนขึ้นมาได้ นี่ก็คือกระบวนการขยับผิวขยับกล้ามเนื้อทำให้ผิวมีความเด้งดึงอยู่ต่อเนื่อง เนื้อขนลุกหรือกล้ามเนื้อขนตั้งเนี่ยจะมีความใหญ่หรือมีความยาวหนาประมาณ สองมิลลิเมตรไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อยู่ใต้ผิวหนังมันจะช่วยกระตุ้นให้เราหน้าไม่หย่อนหน้าไม่ตกครับนี่คือภาพตำแหน่งของกล้ามเนื้อขนลุกมันจะตั้งแล้วย้อนแรงโน้มถ่วงของโลกจากข้างล่างขึ้นข้างบนมันเป็นการตั้งแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีการขนลุกบ่อยๆก็จะทำให้หน้าเรากระชับรูขุมขนก็กระชับด้วยครับและนี่ก็คือภาพคนที่มีกล้ามเนื้อขนตั้งเยอะนี่คือวัยชราจะมีกล้ามเนื้อขนตั้งน้อย เนื่องจากการเจอเรื่องการตื่นเต้นน้อยลง หรือมีการใช้สีหน้าน้อยลง เจอความหนาวน้อยลงทำให้กล้ามเนื้อขนตั้งเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ก็ทำให้เล็กลงครับ นี่ก็คือกล้ามเนื้อขนลุกนะครับถ้าใช้งานก็จะตั้งอยู่เรื่อยๆเมื่อไม่ใช้งานครับจะทำให้กล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยนะฮะตกลงไป เมื่อตกลงไปก็จะทำให้รูขุมขนเปิดกว้างเห็นไหมนี่คือภาพของคนรูขุมขนกว้างภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ารูขุมขนกว้างและหน้าตกนักวิทยาศาสตร์บอกดูปุ๊บนี่จะรู้เลยว่าอ๋อเพราะเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อขนลุกเพราะฉะนั้นครับกล้ามเนื้อขนลุกถ้าคุณไม่ใช้หรือกล้ามเนื้อขนลุกอ่อนแอมันจะเกิดปัญหาหน้าตกหน้าย่นและที่สองก็คือปัญหารูขุมขนกว้างนั่นเองครับมันเกี่ยวข้องเลยเราไม่เคยรู้มาก่อนแล้ววิธีการรักษาทำยังไงแล้วสาเหตุมันคืออะไรตั้งใจดูให้ดีครับถามคำถามเพื่อนๆว่าเพราะอะไรกล้ามเนื้อขนลุกไม่ค่อยได้ใช้ก็เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ไปเจอเรื่องตื่นเต้นครับไม่ได้ดูหนังผีไม่ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วโอ้โห ดูอลังการดูตื่นเต้นเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ตรงนั้นครับปัญหาอีกอันก็คือนะใครอยู่ในบ้านทั้งวันเปิดแอร์สบายๆไอ้ตัวนั้นก็ทำให้กล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยน้อยลงครับแล้ววิธีการรักษาวิธีการบริหารให้กล้ามเนื้อขนลุกมันตั้งขึ้นเพื่อทำให้รูขุมขนกระชับหน้ายกขึ้นเนี่ยทำยังไงนี่คือภาพของตอนที่ยังไม่บริหารกล้ามเนื้อนะฮะด้านนี้คือด้านที่บริหารแล้วตอนที่ยังไม่บริหารดูครับว่ากล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยเล็กๆผอมๆดูแทบไม่ค่อยเห็นแต่เมื่อมีการบริหารแล้วนะดูนะครับว่ากล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยจะใหญ่ขึ้นและหนาขึ้นแล้วก็เห็นชัดเจนมากขึ้นเห็นไหมฮะเป็นสีส้มๆเนี่ยนั่นคือกล้ามเนื้อขนลุกที่มันใหญ่ขึ้นครับวิธีการบริหารวิธีการรักษาทำอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นนะให้เพื่อนๆทำตามภาพที่เห็นนะครับก็คือเดี๋ยวผมขอถอดหมวกก่อนนะครับเอามือวางไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ยกขึ้นยกหน้าขึ้นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะขั้นตอนที่หนึ่งเอามือขวาแตะไว้ที่คางซ้ายขั้นตอนที่สองยกผิวขึ้นค่อยๆยกขึ้นจนถึงขอบตา ดูอีกทีนะครับค่อยๆยกขึ้นจนถึงขอบตาตรงนี้นะครับให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเรากำลังผิวตึงอยู่จากนี้ไปให้เอามือซ้ายแตะไว้ที่ข้างแก้มแล้วดึงมือซ้ายลงมาข้างล่างเริ่มดึงนะครับปื๊ดเริ่มดึงลงมาข้างล่างแบบนี้ครับดูอีกทีครับดึงลงมาข้างล่างปื๊ดให้รู้สึกว่ากำลังดึงหน้าตัวเองให้มันตึงอยู่ใช้เวลาสิบวิในการตึงหน้าตัวเองโอเคผมทำให้ดูอีกรอบนะผมทำให้ดูแล้วเพื่อนๆทำตามด้วยนะฮะเอามือไว้ตรงคางครับมือไว้ตรงคางแล้วก็ดึงหน้าขึ้นอืดนะฮะดึงหน้าขึ้นตอนเราดึงหน้าขึ้นนะฮะตรงนี้เราจะรู้สึกตึงแล้วนะฮะหน้าเราตึงแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ใช้มือที่เหลือเนี่ยนะฮะดึงมันตรงลงมานะฮะจะทำให้เรารู้สึกนะฮะหน้าตึงมากขึ้นนี่คือการฝึกให้หน้าตึงนะฮะอย่างนี้เลยปล่อยไว้สิบวิหนึ่งสอง เก้าสิบสิบวิแล้วก็ปล่อยอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันฮะทำหน้าอย่างนี้ครับดึงหน้าไปปื๊ดทำให้รู้สึกหน้าตึงแล้วเราก็ดึงหน้าอย่างนี้ลงมาปื๊ดอย่างนี้ฮะหนึ่ง สิบนะฮะหลายคนมีคำถามบอกว่าเฮ้ยดึงหน้าอย่างนี้ไม่ทำให้หน้าหย่อนเหรอไม่ครับทำให้หน้าเราตึงแล้วทำให้รูขุมขนตั้งเนี่ยนะให้มันแข็งแรงมากขึ้นทำให้มันหนาขึ้นมีรูปถ่ายครับมาดูกันนี่คือรูปถ่ายก่อนบริหารหน้านะครับนี่คือกล้ามเนื้อขนลุกเป็นกล้ามเนื้อที่ยังเล็กอยู่แต่พอบริหารแล้วดูดิฮะกล้ามเนื้อขนลุกเนี่ยมันใหญ่แล้วก็หนาขึ้นนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูครับซึ่งที่ผ่านมาเราใช้วิธีการแบบไหนครับก็คือพยายามไปนวดหน้าพยายามไปเติมน้ำเติมตบหน้าน้ำอะไรต่างๆอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อขนลุกให้มันแข็งแรงครับนักวิทยาศาสตร์เขาตั้งชื่อวิธีการบริหารนี้เรียกว่า Dynamic Stretch เขาบอกว่าให้ทำวันละเท่าไหร่นะครับคำตอบบอกว่าให้ทำวันละสองเซตเซตหนึ่งก็ปล่อยไว้ประมาณสิบวินะทำวันละสองเซตนะเพราะกล้ามเนื้อขนลุกหรือขนตั้งเนี่ยมันจะมีการเลียงขนเนี่ยให้มันย้อนกับแรงโน้มถ่วงโลกนะเมื่อกล้ามเนื้อมันแข็งแรงแรงโน้มถ่วงก็จะไม่ทำให้หน้าเราตกเพื่อนๆทุกคนครับอย่าคิดว่าผู้ชายไม่เกี่ยวนะผู้ชายถ้าหล่อถ้าผิวสวยมันจะมีความออร่ามันดูสำอางมันดูมีโอกาสมากมายครับยิ่งเป็นผู้ชายเนี่ยยิ่งเป็นโอกาสคุณบริหารไปด้วยยิ่งดีครับมันเป็นประโยชน์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับข้อมูลต่างๆนี้ผมไปเอาผลวิจัยมีการทดลองและมีการเปิดเผยมาจากต่างประเทศประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยมีข้อมูลแบบนี้นะครับผมจะพยายามเอาข้อมูลที่หายากในประเทศไทยหรือไม่เคยเห็นในประเทศไทยมาให้เพื่อนๆครับลองติดตามดูครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเคยเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องการรักษารอยย่นด้วยจำได้ไหมฮะรอยย่นที่หน้าผากรอยย่นตรงร่องแก้มรอยย่นตรงตีนการอยย่นตรงคอแล้วก็การรักษาหน้าใหญ่ให้เป็นหน้าเล็กโดยไม่ต้องมีการศัลยกรรมนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้อยากรู้ข้อมูลใหม่ๆเนี่ยก็กดติดตามกดแจ้งเตือนได้ยิ่งดีเพราะอะไรครับเพราะบางทีเนี่ยกดติดตามเวลาผมลงวิดีโอเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ครับโดยเฉพาะถ้ามีข้อมูลดีๆเจ๋งๆเนี่ยให้เพื่อนๆตาม ใน ไลน์ แอดไว้นะฮะเวลาผมมีไลฟ์สดหรือเวลามีวิดีโอเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนยิงไปหาเพื่อนๆครับสำหรับคนที่อยากได้วิดีโอฟรีๆเกี่ยวกับเรื่องการบริหารหน้าจากผลวิจัยของต่างประเทศ ซึ่งเปิดเผยมาเหมือนกันนะฮะก็ลองแอดมาแล้วถามว่าอยากได้วิดีโอแก้รอยย่นเดี๋ยวผมจะส่งวิดีโอแก้รอยย่นให้กับเพื่อนๆครับสมบัติอันล้ำค่าที่มากกว่ารถที่มากกว่าบ้านมันคือร่างกายของคุณครับแล้วเจอกันกับวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย